สวัสดีนะครับของผมเด็กเกมเมอร์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเกม War Thunder นะครับ เปลี่ยนชื่อในเกมนะฮะ ดูตามนะครับ เข้ามาที่เว็บเกมนะครับ เว็บหลักของเกม เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เนี่ยเว็บของเกม เอาผม เดี๋ยว ล็อกเอาท์ก่อน ล็อกเอาท์ละเดี๋ยวผมใส่รหัสแป๊บนึง แล้วก็นะครับแล้วก็ กดปุ๊บกดตรงนี้แล้วก็ เนี่ยอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ อะไรก็เนี่ยกดตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อครั้งแรกจะเปลี่ยนฟรีนะครับ แต่ครั้งที่สองเนี่ยจะ เสียตังค์ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เอาตัว เกียร์ เมอร์เกียร์อะไรดี จะคุณก็ ตาม นี้ก็แล้วกัน นะครับ ก็กด ไปเลย แล้วมันก็จะเปลี่ยนชื่อให้นะครับ ชื่อในเกมเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เราลองรีเซ็ตดูครับ เปลี่ยนรอบสองจะเสียตังค์นะครับ กดไปปุ๊บ มันให้ซื้อคีย์ที่เปลี่ยนชื่อนะครับ เท่าไหร่เนี่ย $2 หรือเปล่า นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ใครไม่เข้าใจก็ถามที่ Facebook ได้นะครับ นี่ก็ขอบคุณมากครับ